สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ โอ้โห วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของพระพัฒน์บุญญากาโม และเป็นเหรียญ พรมน้ำมนต์รุ่นแรกเลยนะครับ เหรียญรูปไข่พรมน้ำมนต์รุ่นแรกพระพัฒน์รุ่นมงคลทรัพย์ 99 ครับ โอ้โหจัดสร้างเมื่อปี 2563 นะกล่องรายการรุ่นนี้เป็นกล่องสีครีมขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์เต็มองค์นะครับหลวงพ่อพัฒน์ก็ถือเป็นรูปพรมน้ำมนต์อยู่นะครับ ด้านหลังเหรียญ ด้านหลังก็เป็นรูปไก่กับถุงเงินถุงทองนะ ถุงเงินถุงทองนะครับ เดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างกันรุ่นนี้ก็เป็นโค้ดเลเซอร์อยู่ด้านบนทุกเหรียญนะครับ นี่ด้านนี้เป็นโค้ดเลเซอร์อยู่ด้านบนทุกเหรียญผมชอบเนื้ออะไรไหมผมชอบนี่ครับ <laughs> ชุบเงินนั้นหน้ากากโคตรสวยเลยนะครับนี่มาเดี๋ยวเราไปดูจำนวนการจัดสร้างกันโอ้โหรุ่นนี้ลงยาแดงเนื้อปากกาลงยาแดงก็สวยนะครับเดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนนะครับว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ยมีเนื้ออะไรบ้างนะครับ หลักๆนะครับของใบรายการรุ่นนี้นี่ใบรายการรุ่นนี้นะมงคลทรัพย์ 99 นะครับ1ลังการันตีเนื้อเงิน4เหรียญครับก็จะมีเงินลงยา ราชาวดี1เงินลงยาลายธงชาติ1และเงินลงยาลายเสือ2ครับโอ้โหนวะมีเหรียญเดียวเอง1ลัง นวะหน้ากากเงินเหรียญเดียวโอ้โหนวะหายากสุด แล้วก็ กะไหลทองนะครับกะไหลทองลงยาแดงลงยาฟ้าอย่างละ6นะครับกะไหลทองลงหน้ากากเงินแล้วก็6แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมให้ดูคือเป็นกะไหลเงินหน้ากากทองฝาบาทครับ6เหมือนกัน โอ้ส่วนใหญ่รายการละ6นะแล้วก็งาน 2K 3K ก็อย่างละ6อาบาก้ายาแดงยาฟ้าก็อย่างละ6สัตตะส่วนใหญ่ลงยาแดงกับลงยาฟ้านะครับรุ่นนี้ ก็มีลงยาม่วงอยู่ข้างล่างนี่เป็นลงยาม่วงก็เป็นเนื้อทองแดงลงยาม่วงเห็นไหมครับส่วนตัวแถมยกลังก็จะเป็น ตัวแถมยกลังก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาจีวรนะครับกล่องกำมะหยี่แถมนอกลัง1เหรียญโอ้โห รุ่นนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นลงยาแดงกับลงยาฟ้าถ้าเยอะว่าแล้วทำไมผมเห็นลงยาสองสีนี้เยอะมากเลยรุ่นนี้ นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินก็ลงยาลายเสือเอามาดูเหรียญ เนื้อเงินอื่นๆมั่งมาดูเหรียญเนื้อเงินอื่นๆมั่งนะครับเหรียญเนื้อเงินอื่นๆก็นี่ครับ นี่โอ้โหเป็นไงล่ะลองดูกันความสวยลงยาแดงก็คมนะครับลงยาได้ดีในลงยาน้ำเงิน ลงยาม่วงโอ้โหเนื้อเงินรายการจองนะครับพวกนี้เป็นเนื้อเงินรายการจองนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่โอ้โหสวยได้ใจจริงๆนะครับนี่ครับเป็นลายเสือต่างๆก็นี่ ก็มีทางข้างบนนี่จะเป็นเนื้อเงินรายการจองด้านล่างก็จะเป็น เนื้อเงินรายการรุ่นเนื้อก็มีเนื้อเงินลายเสือเห็นไหมครับแล้วก็เนื้อเงินลงยาลายธงชาติเนื้อเงินลงยาแดงเห็นไหมครับ อันนี้เราไม่รู้เนื้อทองคำหรือเปล่าเนี่ยฝังเพชร <laughs> โอ้โห มาเดี๋ยวไปดูเหรียญจริงกันหน่อยเหรียญจริงความสวยเหรียญจริงความคมชัดนะครับ เมื่อกี้ให้ดูไปคร่าวๆแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอซูมให้ดูความคมชัดว่าเหรียญความคมชัดจะสวยขนาดไหนโอ้โห ขนาดไฟผม มาดูกัน โอ้โหนี่ครับ เป็นติมเต็มองค์ด้านหลังก็เป็นไก่และมียันพุทธซ้อนนะครับ เป็นยันพุทธซ้อนเดี๋ยวผมขอขยับไฟนิดนึง นี่ เกาะพระโอ้โหดูมีเส้นสายของเหรียญใช่ไหมครับกระแสเหรียญใช่ไหม โอ้โหเส้นของการทำการบล็อกต่างๆเนาะเดี๋ยวผมชอบเนื้อนี่โอ้โหโอ้ย อันนี้หน้ากากมันจะหลุดนะครับเนี่ย <laughs> นี่คือเนื้อ กระไหลเงินนะครับกระไหลเงินหน้ากาก กระไหลเงินนะครับโค้ดข้างบนก็เป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ นี่โค้ดเลเซอร์ข้างบนเห็นไหมครับโค้ดเลเซอร์นะครับมาเดี๋ยวดูเหรียญเลี่ยมสักหน่อยสวยดี นะครับนี่ใครเช่าหาบูชารุ่นนี้ผมก็เป็นอีกรุ่นที่ค่อนข้างทำเหรียญได้คมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เลยเพราะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพัดเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเหรียญพรมน้ำมนต์รุ่นแรกเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ